โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องทุกเรื่องล้วนผ่านกาลเวลา ผ่านการบอกต่อมารุ่นสู่รุ่น เพราะฉะนั้นการเข้าใจและฟังด้วยปัญญา ก็สามารถทำให้วิเคราะห์เรื่องราวต่างๆด้วยสติดียิ่งขึ้น หลังจากที่สิ้นสมัยของพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์เจ้าเมืองเขมรพระองค์ใหม่ คือพระยาพานขึ้นครองราชย์สืบแทน และไม่ยอมรับนับถือพญานาคผู้เป็นต้นวงแห่งเขมรทั้งปวง ดังนั้นจึงได้ทำสงครามสู้รบกับพญานาคขึ้นมา ปรากฏว่าพระเจ้ากรุงพานหรือพระยาพานจับตัวพญานาคได้ และใช้ดาบตัดหัวนาคทิ้งทันที หลังจากที่เลือดนาคกระเด็นออกมากระทบพระวรกายของพระเจ้ากรุงพานเข้า เลือดนาคที่มีพิษก็สำแดงเดชกัดกร่อนร่างกายทำให้กลายเป็นโรคเรื้อนลุกลามไปทั้งตัว โรคเรื้อนนั้นร้อยทั้งร้อย รักษาให้ตายก็ไม่สามารถที่จะกลับกลายมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก ดังนั้นเมื่อกษัตริย์มาเป็นโรคเรื้อนเสียเอง พระเจ้ากรุงพานก็เกิดความอับอาย ให้ทหารเป่าประกาศไปว่า ถ้าใครรักษาพระองค์หายก็จะยกเมืองให้ปกครองครึ่งหนึ่ง ในยามนั้นมีฤาษีองค์หนึ่ง ซึ่งบำเพ็ญตบะอยู่ในกรุงอินทรปัทมนคร ได้เดินทางมาช่วยรักษาให้กับพระองค์ด้วยจิตใจที่เมตตา ด้วยความเป็นคนพาลสันดานหยาบช้า พระเจ้ากรุงพานเกรงว่าถ้าหากฤาษีรักษาตนเองหายขึ้นมาก็จะต้องเสียเมืองไปครึ่งหนึ่ง อย่ากระนั้นเลยจำต้องฆ่าฤาษีทิ้งไป แล้วเอาตัวยาที่ฤาษีให้มารักษาเองดีกว่า เรียกว่าไม่ต้องสูญเสียอะไร ว่าแล้วก็สั่งให้ประหารชีวิตฤาษีทิ้งเสียที่ทางใต้พระนครนั่นเอง หลังจากที่พระเจ้ากรุงพานรับสั่งให้ประหารชีวิตฤาษีที่มารักษาตนทิ้ง ทำให้ฤาษีอีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นสหายกัน เกิดความเครียดแค้นชิงชังพระยาพานยิ่งนัก จึงได้สาปแช่งว่าเมืองอินทรปัทมนครแห่งนี้ มีคนพาลหยาบช้าครองเมือง ขออย่าให้ชีวิตรุ่งเรือง เจ้าเมืองคนใดขึ้นครองราชย์ก็อย่าให้ได้อยู่ในความสบาย ให้พบกับความวิบัติชิบหายด้วยเวรกรรมที่มีต่อกัน คำสาปของกัมพูชา ส่วนเจ้าสีโคตรบองของลาวก็รู้กันดี ว่ากันว่ามีหินลอยน้ำ งูใหญ่ ช้างเผือก พญาเหยียบแผ่นดิน สี่อย่างนี้มีครบในลาวทั้งหมดแล้ว โดยว่ากันว่า งูใหญ่คือรถไฟ หินลอยน้ำคือสะพานมิตรภาพ ช้างเผือกก็คือช้างเผือกที่เวียดนามให้กับลาว พญาก็ในหลวงเสด็จเยือนลาว ช้างเผือกอาจจะหมายถึงของคู่กับเจ้ามหาชีวิต เจ้ามหาชีวิตที่มีช้างเผือกอาจหมายถึงทศพิธราชธรรม หรือธรรมของพระราชาอื่นๆ ส่วนงูใหญ่ว่ากันว่า พระธาตุหลวงสร้างครอบทางขึ้นจากบาดาลของพญานาคที่มาช่วยสร้างเมืองไว้เวียงจันทร์จึงมีชื่อว่า สัตตนาค หรือนาคเจ็ดเศียร ส่วนหินลอยน้ำอาจหมายถึงลักษณะที่หินนั้นยากต่อการลอยน้ำ แม้ลอยได้ก็ต้องจมลง และลอยขึ้นอยู่ทุกๆเวลา เป็นลักษณะการเจริญและเสื่อมลงตลอดเวลา ท้าวสีโคตรอาจกำลังบอกว่า เมืองใดที่เป็นอย่างเหตุการณ์ที่ว่ามา ไม่รักษาคำสัตย์ เมืองนั้นย่อมเป็นไปในลักษณะการลอยน้ำของหิน หากมีธรรมเกิดขึ้นในแผ่นดิน บ้านเมืองก็จะสงบดังหินลอยน้ำ ซึ่งเป็นการยากที่หินจะลอยน้ำ ลักษณะเช่นนี้เกิดได้กับทุกเมือง บ้านเมืองใดที่ขาดธรรม ย่อมร้อนกันทุกที่ ลาวกับกัมพูชาก็ต้องคำสาปกัน แต่ว่าทางเวียงจันทร์มีการบันทึกและเข้าใจกันว่า สยามสาบานไว้ว่า จะรักษาพระแก้วไว้ที่เมืองสงบ เพราะลาวแตกกันเอง หากวันใดที่เวียงจันทร์สงบก็จะคืนให้ บัดนี้อาจจะเห็นว่าเวียงจันทร์อาจจะสงบหรือสงบแล้ว ไทยควรอาราธนาไปประดิษฐานที่เวียงจันทร์หรือไม่ โดยหากเวียงจันทร์สงบ แต่ทางสยามไม่ให้ จะมี5อย่างเกิดขึ้นในสยาม ตามคำที่สยามได้ให้สัตย์สาบานไว้ คือ 1. นาคาสะดุ้งตื่น ทำให้น้ำท่วมบ้านท่วมเมือง 2. ไม่มีความสงบเจริญรุ่งเรือง การเมืองขอให้สับสนอลเวง 3. อาณาจักรเดี่ยวขอให้แบ่งแยกเชื้อชาติ 4. ราชบัลลังก์ขอให้โค่นล้ม 5. ดินแดนส่วนหนึ่งขอให้จมลงแม่น้ำ หากเหตุการณ์นี้เป็นจริงก็เกิดขึ้นแล้วไป3อย่าง เหตุที่4กำลังส่อแววอยู่ แต่ว่าคงยาก แต่อาจเกิดขึ้นก็ได้ ส่วนเหตุการณ์ที่5มีความเป็นไปได้มากที่แผ่นดินจะจมน้ำ เหตุการณ์ทั้ง3อย่างเกิดขึ้นมาแล้ว และเกิดขึ้นตามลำดับ และบ้างก็เกิดพร้อมกัน ถ้าเป็นจริงจะไม่มีใครมาสาปเราไว้ แต่เป็นฝ่ายเราที่ผิดคำสัตย์เอง เรามีหลักฐานว่าพระแก้วอยู่ในไทยมาก่อน ก็จริงอย่างปฏิเสธไม่ได้เลย ส่วนเรื่องตำนานมาจากศรีลังกาก็ว่ากันไป ไม่มีหลักฐานสักนิดก็ไม่มี อาจจะเป็นการสร้างเรื่องราวเพื่อให้เกิดการรักชาติ พระแก้วศักดิ์สิทธิ์ใครก็รู้ ท่านอยากอยู่ที่ใดท่านจะไปที่นั่น ถ้าหากเราเกื้อกูลสงเคราะห์ผู้ที่ด้อยกว่าเราก็จะดี พระแก้วนั่นไม่ได้สถิตณเวียงจันทร์แต่เดิมก็จริง แต่ถ้าเราสงเคราะห์เขาก็จะดีอยู่ เหมือนพระเวสสันดรคนก็ไม่เห็นด้วยมากมาย แต่ท่านก็ยังสงเคราะห์ผู้อื่น ไม่แน่ ภายหน้าอาจพระพุทธศาสนาเสื่อมลงจากแผ่นดินนี้ เราอาจได้เชื้อจากลาวมาเติมให้ฟื้นฟูก็ได้ ถ้าเราสงเคราะห์เขา เราจะอยู่ในสถานะมิตรกัน ถ้าไม่ยอมให้ ภายหน้า ลาวเติบใหญ่นอกจากจะให้แล้ว เรายังจะมองหน้ากันติดอยู่หรือ ถ้าตกลงไว้ให้สถิตณเวียงจันทร์ ภายหน้าอาจมีการเชิญไปสถิตณกรุงเทพ50 ปี เวียงจันทร์50 ปีก็เป็นได้ ส่วนเรื่องว่าคำสาปท้าวสีโคตรจะมาลาย เมื่อนั้นแผ่นดินลาวกับไทยจะเกิดรวมเป็นแผ่นดินเดียวกัน แต่ต้องผ่านวิกฤตก่อน เรื่องนี้ไม่รู้ บางตำนานว่ามา คนลาวเวียงจันทร์ที่รู้เรื่องนี้อาจไม่ชอบไทย ไทยก็ว่าไม่ใช่ของลาว แต่ในความเป็นจริง เราทะเลาะกันจริงหรือ แต่ทางจำปาสักกับเมืองอุบล เมืองที่เป็นเหตุให้ลาวทั้งสามอาณาจักรตกเป็นของสยาม ก็ยังฮักแพงกันดีอยู่ เพราะต้องเป็นบ้านพี่เมืองน้อง แต่รักกันเพราะมันมาจากน้ำใจที่ไหลออกมาเอง จะบอกว่าผิดกันเพราะเรื่องพระแก้วก็อาจจะใช่ ที่วัดเดิมพระแก้วในลาว มีพระพุทธรูปถูกทำลายจอมพระเกศเพื่อเอาของมีค่าข้างใน และพระพุทธรูปทุกองค์ถูกทำลายดวงตา คิดว่าน่าจะเป็นพลอย ด้วยการแซะทำลายในตาทุกองค์ เป็นรอยบากใหญ่อย่างชัดเจน ยกเว้นองค์เดียวที่ไม่ถูกทำลายตา เพราะมีชาวลาวมาล้อมพระองค์นี้ไว้ ถ้าท่านเป็นลาว ถูกทำอย่างนั้น ท่านจะรู้สึกอย่างไร นี่แหละที่เขาว่าผู้น้อยย่อมโดนกระทำ ขอได้แต่เพียงเป็นผู้ใหญ่จะเมตตาบ้าง ก็คงจะเป็นบุญ